ราวครั้งหนึ่งมีตำรวจนายหนึ่งเข้ามาจับคนในวัดหากจำไม่ผิดน่าจะมาจับไพ่หรือมีการแกล้งกันอย่างไรก็ไม่ทราบมีคนแจ้งว่ามีการเล่นการพนันในวัดหรือตามมาจับคนในวัดบ้านแค่หลวงพ่อกวยสมัยนั้นซึ่งจำไม่ได้แน่นอนเอาเป็นว่าเข้ามาจับคนในวัดตำรวจนายนี้เป็นนายดาบรู้จักหลวงพ่อกวยแต่ไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่านตำรวจเข้ามาจับคนในวัดหลวงพ่อกวยท่านออกมาขอว่าให้เกียรติท่านหน่อยในวัดในวาไม่เห็นแก่หน้าท่านเลยท่านบอกให้พูดกันดีๆตำรวจนายนี้ไม่สนใจจับคนใส่กุญแจมือไม่สนใจคำพูดหลวงพ่อกวยท่านทนไม่ไหวจึงพลั้งปากพูดกับตำรวจนายนี้ว่าไอ้สันขาดพูดขาดคำตำรวจผู้นี้ก็ไหลหลุดทั้งสองข้างทันทีนอนลงร้องโอดโอยเป็นความเข้มขลังเด็ดขาดเชื่อว่าเพราะมนต์พระการนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนแม้นตัวหลวงพ่อกวยท่านก็ขลังด้วยตัวของท่านและอำนาจจิตอีกทอดหนึ่งคาถานี้หลวงพ่อกวยท่านใช้เสกพระผงของท่านท่านว่ามนต์นี้เป็นของแรงในตำราของท่านที่มีคาถานี้หน้าที่มีคาถานี้ท่านใช้ปากกาแดงเขียนไว้ว่าแรงระวังเพื่อเตือนศิษย์ไว้ คาถามนต์พระการนี้ความจริงแล้วเป็นคาถามนต์ดำด้วยสามารถนำไปใช้แช่งคนทำให้ชิบหายตายโหงบ้านแตกมีอันเป็นไปต่างๆนานาในตำราของหลวงพ่อกวยมนต์พระการของท่านลูกศิษย์ผู้ได้ตำรานี้จะเอากาวปิดหน้าที่มีคาถานี้ไปแล้วเพราะกลัวว่าคนนำไปใช้นำไปเรียนในทางที่ไม่ถูกไม่ควรจะส่งผลร้ายและเป็นบาปอย่างมหันต์วัตถุมงคลที่ได้รับการปลุกเสกด้วยพระคาถามนต์พระการนี้พระอาจารย์ผู้รอบรู้ว่ามนต์พระการนี้หากใครภาวนาบูชาอยู่เสมอจนขังแล้วไม่ว่ามนุษย์ชายหญิงหากคิดร้ายทำร้ายคิดไม่ดีกับผู้ถือคาถานี้อาจจะต้องมีอันเป็นไปหากคิดให้เขาเป็นอะไรทำเขาอย่างไรบุคคลนั้นจะถูกคาถานี้สะท้อนย้อนกลับไปสุดท้ายหากคิดปองร้ายหมายเอาชีวิตไม่จบสิ้นบุคคลผู้คิดร้ายจะต้องเสียชีวิตเสียเอง แต่มีเคล็ดอยู่ว่าผู้ถูกทำร้ายทำลายจะต้องอยู่ในศีลธรรมไม่คิดอาฆาตมาตร้ายตอบโต้เขาจะเหมือนสาดน้ำขึ้นฟ้าฉันใดน้ำนั้นจะต้องตกลงราดตัวผู้สาดสาดน้อยก็เปียกน้อยสาดมากก็เปียกมากฉะนั้น พระอาจารย์ผู้รอบรู้จึงนำพระคาถานี้มาเสกประจุคาถานี้ลงในพระเครื่องวัตถุมงคลเพื่อหวังผลทางมหาสะท้อนย้อนกลับให้คนคิดร้ายมีอันเป็นไปตามกรรมการกระทำของเขาเองเพื่อช่วยเหลือลูกศิษย์ของท่านหรือคนที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกจากคนพาลสันดานหยาบที่มักเบียดเบียนกลั่นแกล้งไม่ยอมเลิกลาก็จะได้รับผลของกรรมนั้นอย่างทันตาสิ่งที่พิสูจน์ได้จากวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยที่เสกด้วยมนต์พระการท่านจะห้ามเสมอว่าอย่าเอาพระท่านไปลองอย่าเอาไปยิงส่งเดชท่านว่าหากวันใดคนยิงเป็นช่วงดวงตกหรือชะตาขาดหรือประมาจิตไม่ดีขณะลองมนต์นี้จะสะท้อนทันทีบางคนล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วยไปก็มีบ้างก็เสียขวัญต้องมาให้ท่านนั่งรดน้ำมนต์ก็มีมาตั้งแต่สมัยท่านแล้ว การสาปแช่งโดยใช้มนต์พระการนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีการบันทึกถึงการแช่งศัตรูโดยใช้มนต์สาปแช่งของมนต์พระการนี้ซึ่งก็คือมนต์พระการนี้เองกรรมวิธีการทำพิธีมีอยู่ว่าผู้ทำอยากให้ฝ่ายตรงข้ามมีอันเป็นไปขนาดไหนอยากให้เจ็บป่วยก็ได้อยากให้เจ็บหนักก็ได้จะให้ตายก็ได้จะให้บ้านแตกสลายขาดได้ทั้งสิ้น อุปกรณ์มีเพียงอิฐมอญหนึ่งก้อนให้เริ่มเสกวันเสาร์โดยเอาชื่อนามสกุลผู้ที่เราจะทำเขาลงมาเขียนบนอิฐมอญหากได้วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากด้วยยิ่งดีเมื่อได้มาแล้วเขียนชื่อลงบนอิฐแล้วให้เอาอิฐนี้มาเสกด้วยอาการสามสิบสองให้แทนตัวเขาเสร็จแล้วนำอิฐมาวางลงผู้ทำใช้ขาขวาเหยียบบนอิฐเพียงขาเดียวคือยืนขาเดียวยามเสกให้เสกเวลาเที่ยงตรงตะวันตรงหัวพอดีเป็นช่วงที่แสงแดดแผดเผาร้อนแรงที่สุด โดยขณะภาวนาให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกยืนขาเดียวเสกบังคับเมื่อครบแล้วลงจากอิฐเอาอิฐนั้นไปไว้ที่ท่าเรือท่าน้ำที่มีคนเดินขึ้นลงและเดินข้ามพอวันใหม่ก็ไปหยิบเอาอิฐนั้นมาทำเช่นเดิมอีกพอทำเสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่ท่าน้ำตามเดิมเช่นนี้ทำวิชานี้ หนึ่งถึงสาม วันฝ่ายตรงข้ามจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นการสั่งสอนทำวิชานี้ สี่ถึงหก วันฝ่ายตรงข้ามจะเจ็บหนักล้มหมอนนอนเสื่อทำวิชานี้ครบเจ็ดวันให้เอาอิฐนั้นไปโยนลงน้ำฝ่ายตรงข้ามก็จะตายไปหากจะทำให้บ้านแตกให้เขียนชื่อผัวฝั่งหนึ่งเขียนชื่อเมียอีกด้านหนึ่งทั้งสองด้านเสร็จแล้วนำมาเสกเก้าวันแล้วกระทืบหินให้แตกหักออกจากกันแล้วนำส่วนหนึ่งไปทิ้งที่ปลายน้ำอีกส่วนหนึ่งไปทิ้งที่ต้นน้ำเสร็จแล้วว่าคาถาสามจบกระทืบดินหันหลังกลับไม่ต้องกลับไปมองไม่นานบ้านก็แตกกันอยู่ไม่ได้ต้องแตกแยกกัน แต่การกระทำเช่นนี้ผู้ทำจะต้องอาถรรพ์จากคำสาปแช่งของครูบาอาจารย์จะโดนสายฟ้าผ่าตายอย่างอนาถหากทำโดยเขาไม่ได้ทำร้ายจนถึงที่สุดครูบาอาจารย์บอกไว้ว่าเมื่อใดที่โดนกลั่นแกล้งจนน้ำตาเป็นสายเลือดจึงอนุญาตให้ทำได้มนต์พระการหรือพระการนี้คือพระการชัยศรีตามประวัติที่ค้นมาเขาเขียนไว้ว่าท่านพญายมราชต้องมีผู้ช่วยคนสำคัญในการนำดวงวิญญาณของสัตว์โลกไปสู่ปรโลกหรือแดนยมโลกองค์พ่อพระการชัยศรีเจ้าพ่อพระการชัยศรีนี้มีรูปปั้นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกรุงเทพมหานคร พระการชัยศรีมีเทวลักษณะเป็นเทพมีสี่กรกรหนึ่งถือดวงไฟหมายถึงดวงวิญญาณหรือธาตุไฟของมนุษย์กรหนึ่งถือบ่วงบาศเป็นสัญลักษณ์หรืออุปกรณ์สำคัญในการจับดวงวิญญาณทั้งปวงกรหนึ่งถือพระขรรค์เป็นอาวุธประจำพระองค์ขี่นกเขาแมวหรือนกแสกเป็นพาหนะพระการเป็นบริวารของพญายมราชทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณต่างๆบ้านไหนที่จะมีคนตายท่านจะทรงนกแสกบ้างนกเขาแมวบ้างไปเกาะที่หลังคาบ้านร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้าหรือบันดาลนิมิตดีร้ายให้ทราบหากผู้นั้นมีปัญญาจะได้รีบขนขวายทำบุญก่อนที่จะหมดโอกาสในโลกคนโบราณจึงกลัวนกแสกนกเขาแมวด้วยเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายแสดงถึงสิ่งไม่เป็นมงคลเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายนั่นเอง สำหรับมนต์พระการนี้เป็นคาถาที่ร้ายแรง รุนแรงตั้งแต่ตัวคาถา วิธีการสวด ภาวนาการปรุงจิต ขั้นตอนการทำวิชา ตลอดจนการถือที่ยากพอสมควร การถือส่วนใหญ่จะเป็นการถือในคำพูดหรือการพูด เหตุว่าเมื่อเรียนวิชานี้ได้จนจำขึ้นใจได้อย่างแม่นยำแล้ว มันภาวนาปลุกเสกทุกวันไม่ขาดแล้ว จะไม่สามารถพูดคำหยาบหรือคำไม่ดีได้ ดุด่าว่ากล่าวลูกหลาน คนใกล้ชิดไม่ได้เด็ดขาด หากดุด่าใครบุคคลนั้นก็จะเป็นเช่นนั้นทันที